ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับผม วันนี้นะครับผมอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะท่านผู้ชมนะ วันนี้นะครับมี เอฟ ซี นะครับฝาก นะฝากฝากผมซื้อของไหว้ นะ ไปไหว้เจ้าแม่วรรณมณีโค้งสุดท้ายให้หน่อย นะตอนแรกผมว่าจะไม่มาแล้วครับเออก็ โอเคนะฮะ พอดีเลยผมว่าจะมาโค้งสุดท้าย เนี่ย มาลูบแป้งพอดีนะครับตอนแรกว่าจะไม่ไม่มาแล้วเออเพราะฝนตกบ่อยนะครับผมเออว่าจะไม่มาแล้วพอดีเนี่ย เอฟ ซี ทักมาแล้วก็ฝากซื้อของไหว้นะครับผมวันต่อมาเนี่ย เนี่ยผมก็ไปซื้อมาตอนกลางวันนี่แหละท่านผู้ชมเออก็เลยไปซื้อมาเนี่ยของไหว้ก็ไม่เยอะหรอกครับก็ นิดๆเล็กๆน้อยๆนะครับผม เออก็โอเคครับก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับผมเออขอให้เฮงๆปังๆนะครับผม เอฟ ซี นะเออ วันนี้นะครับมาถึง ก็ เงียบๆนะท่านผู้ชมนะเงียบๆเออก็เดี๋ยวขอจุดธูปบอกกล่าวเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะครับแล้วก็ขอลูบแป้งแล้วกันเพราะเลขธูปผมจุดไปแล้วนะครับผมเออจุดไปแล้ว นะ ก็ใครที่ยังไม่ดูนะครับก็ไปดูคลิปเก่าได้นะท่านผู้ชมที่ผมมากับ น้องไก่ นะท่านผู้ชมเออโอเคเดี๋ยวเราเข้าไป อุ้ย มีต้นไม้ด้วยท่านผู้ชมน่าจะทีมงาน นะครับน่าจะมี เอฟ ซี ฝากทีมงานมานะครับก็สวยเลยนะครับมาตั้งไว้แบบนี้โอ้ สีสวยมากสีชมพูเนี่ยตั้งคือมองเข้าไปเห็นเลย นะครับเห็นเห็นสีชมพูเลยนะครับสวยมากเลย เออ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปข้างในนะครับจุดธูปบอกกล่าวเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะครับผมอืม ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับแล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำ Channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปกันครับ ไปเตรียมของด้วยไปครับผม อ่ะ ไปครับท่านผู้ชมครับก็ ของไหว้นะท่านผู้ชมก็ไว้นี่นะ เดี๋ยวผมมา เดี๋ยวผมเดินมาเอาตรงนี้นะครับผมกระเป๋า ของไหว้ก็อยู่ตรงนู้นนะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวเรา ไปดูข้างในก่อนนะครับผม คือดอกไม้สวยมากเลยนะครับผมดอกไม้ มาเรียงตกใจเบิด เออนะครับมีดอกไม้สวยมากเลยนะครับผม ดอกจริงหรือดอกปลอมอ๋อดอกดอกปลอมนะท่านผู้ชมนะ เออ สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีลูกหลานเออมาถวายของไหว้ ไป เอฟ ซี เพิ่นฝากมา มามื้อนี้ก็อย่าตื่นอย่าทวงลูกหลานแห้งเด้อเจ้าแม่โอ้เจ้าแม่สวยมากท่านผู้ชม มีเครื่องประดับดู สวยมากเลยครับ มีเครื่องประดับกำไลแขนนะเข็มขัดก็สวยนะท่านผู้ชม ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะท่านผู้ชม โอเคครับก็ ตกใจเนี่ยแมลง อันนี้ก็ น่าจะมาตามไฟนะว่าอยู่กลางทุ่งนานะท่านผู้ชม อืม โอเคครับก็เดี๋ยวผมเตรียมของไหว้อะไรต่างๆนะท่านผู้ชมนะ อ่าวันนี้ก็ขอรูปแป้งนะท่านผู้ชมอ่าโค้งสุดท้าย ไปกันครับผม อ่าก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับผมนี่ครับก็ ผลไม้นะครับผมก็ซื้อเล็กๆน้อยๆนะท่านผู้ชมนะ เอฟ ซี ก็ฝากมาไม่เยอะนะครับก็ตามกำลังเนาะท่านผู้ชม อ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอจุดธูปก่อนนะท่านผู้ชม แป๊บหนึ่ง จุดธูปจุดเทียนก่อนนะครับ สาธุเด้อเจ้าแม่ ก็ตรงนี้ก็มีเทียนใหญ่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจุดเทียนตรงเทียนใหญ่เลยแล้วกัน สาธุ อันนี้ก็เดี๋ยวขอรูปแป้งโค้งสุดท้ายนะท่านผู้ชม เออ โค้งสุดท้ายนะครับ ผมไว้ตรงนี้ก่อน ก็ โอ้ ก็ขอให้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆนะท่านผู้ชม เออ อยากให้มาโค้งสุดท้ายอ่ะจัดให้ครับมาเลย นะครับผมวันนี้ก็ อากาศค่อนข้างจะร้อนอยู่นะท่านผู้ชมวันนี้ขนาดอยู่กลางทุ่งนะ ขนาดอยู่กลางทุ่งวันนี้ก็ ร้อนนะอบอ้าวอยู่นะท่านผู้ชม ขออภัยเสียงก็ก็แก๊กๆนะท่านผู้ชมนะ ก็ได้น้ำแดงนะครับ น้ำเปล่าแล้วท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม ผลไม้นะครับ เตรียม ดอกไม้ธูป ช่วงนี้ก็จะมีงานบุญนะท่านผู้ชมเยอะเลย ไม่รู้ว่าบ้านไหนเหมือนกันนะเออคือมาอยู่กลางทุ่งนาเนี่ย ออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยจะได้ยินเสียงนะท่านผู้ชมเพราะว่า คือเสียงมันจะก้องไปหมดเลยแล้วผมไม่รู้ด้วยว่าอยู่ตรงไหนนะครับ สาธุ วันนี้ว่าจะชวน เขียดกับไก่มานะแต่ว่าเขียด ไม่อยู่นะครับท่านผู้ชม <laughs> แล้วแต่วันนะเออไม่อยู่บ้านนะครับแล้วแต่วัน ส่วนเบาไก่ก็ ไม่เจอนะวันนี้ทักไปไม่ตอบนะครับเออไม่รู้ว่าหลับหรือเปล่าน่าจะหลับนะครับผมเออ ครับผมก็มาค่อนข้างจะดึกนะวันนี้ นะก็ดูดูฝนด้วยว่าจะตกหรือไม่ตกนะครับ เออ ดูลาดเราเพราะว่าตอนแรกกับตอนก่อนผมจะมามัน ลงเม็ดเล็กๆอ่ะ เออแต่ตอนนี้ก็เหมือนจะ หายไปแล้วแหละแต่ว่าก็ไม่มีดาวนะวันนี้ไม่มีดาว แต่ตรงฝั่งนู้นอ่ะสว่างออกแล้วนะครับเห็นพระจันทร์นะ ก็ถือว่าดีเลยท่านผู้ชมไม่ตก นะครับ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวมาจุดธูปนะครับบอกกล่าวเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะครับไปพร้อมกันเลยครับผม สาธุ โอเค ขอจุดธูปก่อนนะครับ โอเคท่านผู้ชม มา เดี๋ยวบอกกล่าวเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีไปพร้อมกันนะครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี มื้อนี้ลูกหลานบ่าวแพ็ก channel พร้อมทาง เอฟ ซี ที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานถึงเจ้าแม่ เอ่อมี เอฟ ซี เพิ่นฝากซื้อของไหว้ฝากผลไม้มาไหว้เจ้าแม่มื้อนี้ เออเพิ่นก็อยาก ได้โชคได้ลาภอืม ลูกหลานมาขอ เอฟ ซี ฝากมาขอโค้งสุดท้าย ให้เจ้าแม่เผยให้เห็นในเลขรูปแป้งนะเด้อเจ้าแม่เด้อลูกหลานสิได้ฉีดน้ำหอมลูบแป้งให้เจ้าแม่หอมๆคือจั่งเจ้าแม่เคยให้เคยเผยเคยให้เลขเข้าสามตัวตรงๆเอ่อลูกหลานในงวดบังหัน งวดนี้ งวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ให้เข้าสามตัวตรงๆอีกเด้อเด้อเจ้าแม่เด้อให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ลาภทุกคู่ทุกคน เอออยู่ในช่องบ่าวแพ็ก channel ให้แตกปังๆยกช่องบ่าวแพ็ก channel เลย เออให้ เอฟ ซี เพิ่นมีแต่เงินแต่ทองไหลมาเทมา ให้เบิดหนี้มีแต่เงินแต่ทองเออมีแต่ความสุขความเจริญเด้อเจ้าแม่เด้อสาธุเฮงๆปังๆเด้อเจ้าแม่ เสียงอยู่ข้างใน เสียงอยู่ข้างในต้นไม้จริงๆท่านผู้ชม สาธุ เจ้าแม่รับรู้แล้วนะครับ เออเจ้าแม่มากินมาอยากเด้อผลไม้ลูกหลาน เอฟ ซี เพิ่น ฝากมาให้ สาธุ อ่าโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ไปหาตรงรูปแป้งนะท่านผู้ชมนะ นะครับ ไปครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว ไปดูตรงรูปแป้งตรงที่เดิมผมนะว่ายังเป็นยังไงอยู่นะ เออ โอเคก็เหมือนจะลบไปแล้วนะท่านผู้ชม เออโอเคเลยเดี๋ยวผม ตั้งกล้องตรงนี้แล้วผมรูปแป้งตรงนี้เลยแล้วกัน นะท่านผู้ชมโอเคแป๊บหนึ่งนะ ว่าไปตั้งใกล้ผมก็รูปไม่ถนัดนะ เดี๋ยวขอตั้งไว้ตรงนี้ก่อน โอเคท่านผู้ชม ว่าตรงตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้ก็ เลขเข้าบ่อยนะตรงเนี้ย นะครับ สาธุเด้อเจ้าแม่ลูกหลานขอฉีดน้ำหอม ขอทาแป้งให้เจ้าแม่หอมๆเพื่อให้เขาให้ลูกหลานเห็นสามตัวตรงๆนี่เด้อสาธุ โค้งสุดท้ายนะท่านผู้ชม หอมมากครับ หอมมากเลยฉีดให้เจ้าแม่ด้วย สาธุ เพราะตรงอันเดิมก็หายไปแล้วนะท่านผู้ชม อันนี้ก็มาตามต่อให้ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี บอกว่าไปโค้งสุดท้ายให้หน่อยเบาแพ็คนะครับเออ ก็โอเคครับได้ครับผม แล้วเจ้าแม่รับรู้แล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเจ้าแม่เผยให้เห็นสามตัวตรงๆเลยเด้อนี่ลูกหลานมาขอโค้งสุดท้าย ไปฝาก เอฟ ซี ท่านผู้ชมมาแล้ว เหมือนเห็นหนึ่งตัวแล้วท่านผู้ชม มาแล้วมันเห็นหนึ่งตัวแล้วนะ ฟ้าก็ลวงแล้วท่านผู้ชม แต่ว่าขึ้นช้ามากเลยครับวันนี้ เนี่ยเหมือนจะชัดอะ เหมือนจะชัดนะ แต่ว่ามีมี ตรงเนี้ยเห็นสองตัวนี่ชัดมากเลย นะครับ เห็นสองตัวชัดมากเลยครับหรือว่าเจ้าแม่ให้ให้สองตัวไม่รู้นะ อ่ะโอเคท่านผู้ชม มาแล้ว นะครับเดี๋ยวกล้องมาดูใกล้ๆเลย อ่ะโอเคมา เดี๋ยวดูใกล้ๆเลยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมรูปเมื่อกี้นะ แต่ที่ที่ผมบอกว่าเห็นสองตัวชัดๆอะท่านผู้ชมครับ ที่ผมบอกว่าเห็นสองตัวชัดๆเนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวผมหาการการทูบก่อนนะ อันนี้เจอแล้ว ที่ผมบอกว่าเห็นสองตัวชัดๆนะท่านผู้ชม ตรงนี้เห็นเลขสองไหมท่านผู้ชม เห็นไหมเห็นเลขสองไหม เนี่ยอันนี้เป็นหัวแล้วก็ หางตรงเนี้ย แล้วตรงเนี้ย เห็นเลขเป็นเห็นเป็นตัวไหนท่านผู้ชมเนี่ย แต่ว่าผมเห็นสองอะชัดแต่เหมือนจะเป็นสามไหม สองสามไหมท่านผู้ชม เออ ไม่ชัวร์นะผมไม่ชัวร์อันนี้อันนี้อันนี้ถอยออกมาไกลๆแล้วนะ แต่ที่ผมเห็นเนี่ยชัดๆเนี่ยก็คือเลขสองแล้วก็มีข้างหน้าตรงเนี้ย เหมือนเป็นเลขหนึ่งหรือว่าตรงตรงนี้มันเป็นเลขสี่อะ เห็นไหมท่านผู้ชมเออ เหมือนเป็นเลขสี่เล็กๆอ่ะหัวแหลมๆปุ๊บไม่งั้นก็เลขหนึ่งนะท่านผู้ชมอ่ะ แต่ตรงเนี้ยผมเห็นเนี่ย คือมันเหมือนเป็นเลขเจ็ดปุ๊บลงมาอย่างเงี้ย หรือเป็นสามอย่างเงี้ย อ่ะใช่ไหมท่านผู้ชม อ่ะ ลองดูช่วยผมหน่อยนะครับ อืม ลองดูช่วยกัน นะ ว่าอันนี้ก็มาโค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม มาโค้งสุดท้าย เอฟ ซี บอกให้มาโค้งสุดท้ายให้หน่อยนะครับ ที่เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะครับผม อ่าเห็นไหมครับ แต่สองนี่ชัดนะ อ่ะอาจจะเป็นหนึ่ง สอง เจ็ดนะครับหรือว่าหนึ่ง สอง สามนะ เออ หรือว่าสี่นะถ้าถ้าตรงนี้เป็นเลขสี่นะครับเนี่ย ถ้าเป็นเลขสี่ ก็เป็นสี่ สอง สามหรือว่าสี่ สอง เจ็ด นะครับ อ่า หรือตรงอื่นนะครับ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวไหนนะ เออตรงที่อื่น เอฟ ซี เห็นเป็นตัวไหนลองคอมเมนต์เข้ามานะครับ เออเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวเลขให้อยู่นะครับเพราะว่าผมก็จะ แต่ทีนี้เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม พอผมขึ้นตัวเลขให้นะครับตัวที่ผมไม่แน่ใจเนี่ย เอฟ ซี ก็บอกว่าหลายตัวอีกนะครับมีหลายตัวอย่างงู้นอย่างนี้ นะ เออพอผมไม่ขึ้นก็บอกว่าดูไม่เป็นนะครับอ่า ผมก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะเพราะว่าผมเนี่ยผมก็บอกในในคลิปเนี่ยชัดเจนเลยนะว่าผมไม่ชัวร์นะครับ ตรงเนี้ยผมไม่ชัวร์นะ อ่าแต่ตรงเนี้ยเป็นเลขสองชัดเจน นะครับผม อ่าคอมเมนต์ผมอ่านอยู่นะ ท่าน <laughs> ผู้ชม ว่าแต่ตรงนี้เลขเลขอะไรเนี่ย ตรงนี้เลขห้าไหมท่านผู้ชม อืม อาจจะ อาจจะใช่หรืออาจจะไม่เกี่ยว นะครับ แต่ผมชอบตรงนี้แหละ ผมชอบตรงนี้นะ อ่ะ เห็นเป็นตัวไหนลองคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันอุ๊ย ตรงนี้เหมือนหน้าคนเลยท่านผู้ชม เหมือนใบหน้าเลย อืม อ่ะก็ตามนั้นครับท่านผู้ชมครับ สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณวิจารณญาณนะครับในการรับชมนะ ทางช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้นนะครับผม อ่ะขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกๆท่านนะครับอ่ะทีนี้แบบระยะ ใกล้เลยทีนี้อ่ะผมเข้าไปใกล้ๆให้หน่อย ใกล้ๆเลย ชัดพอไหมท่านผู้ชม อืม มีแบบทุกระยะนะ นี่แบบไกล อันนี้ไกลนะครับ อืม อันนี้แบบไกลเลย แคปไว้นะครับผม มีสองระยะนี่แหละ แสงลงให้นะครับ ชัดไหม โอเคนะครับ ตามนั้นนะครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกๆท่านนะครับผมโค้งสุดท้ายนะครับผมอ่ะ โอเคท่านผู้ชม ปึ๊บ ตามนั้นครับ ไฟอยู่ไหน อ่ะก็ ปึ๊บโอ้ โอเคท่านผู้ชมก็ตามนั้นครับได้โชคได้ลาภได้เลขเด็ดแล้วนะครับผม อ่าก็ อย่าลืมนะท่านผู้ชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวลาเจ้าแม่แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะได้เก็บของด้วย สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีลูกหลานจะได้ขอตัวลากลับ บ้านแล้วอืม ก็ให้เลขเข้าสามตัวตรงๆ เอฟ ซี ซื้อตัวใดก็ให้เข้าตัวนั้นละ อืมให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ลาภ ได้เลขเด็ดนำเจ้าแม่ ลูกหลานมามื้อนี้ลูกหลานก็ได้ถวายของไหว้เจ้าแม่แล้วลูกหลานก็สิขอตัวกลับ ให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านปลอดภัยเฮงๆปังๆรวยๆเด้อเจ้าแม่เด้อ อ่ะโอเคท่านผู้ชม ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก Channel ด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำ Channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมดับเทียนก่อน เดี๋ยว เก็บ ปึ๊บ นี่แหละไม่มี เบาไก่เบาเขียดนะท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม เก็บคนเดียวไปเลยนะครับ ง่ายๆอืม อืม โอเคท่านผู้ชม อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมก็ตามนั้นครับผมเฮงๆรวยๆครับก็สำหรับคลิปนี้ บ่าวแพ็คขอสวัสดีครับ